大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ หลังเทศกาลปีใหม่มาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันนะคะค่ะ และสังเกตไหมคะว่าเราซื้อนะคะ เปลี่ยนทรงผมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากแต่ก่อนที่ผมยาวมาก ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาตัดผมสั้นเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะวันนี้เรามาลองเรียนรู้เกี่ยวกับผมกันดูดีไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ ผมค่ะในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราใช้คำว่าโถฟะโถฟะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงความสวยความงามเกี่ยวกับผมของเราเนี่ยเราก็ต้องไปหาร้านตัดผมนั่นเองนะคะคำว่าร้านตัดผมนะคะ ให้เราใช้คำว่าหลี่ฟ่าเตี้ยนหลี่ฟ่าเตี้ยนเตี้ยนที่แปลว่าร้านนั่นเองนะคะ ร้านตัดผมค่ะ และเมื่อเราเข้าไปถึงในร้านแล้วเนี่ย เราก็จะเจอผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมนั่นเองนั่นคือช่างตัดผมของเราค่ะ ช่างตัดผมนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราใช้คำว่าหลี่ฟ่าชื่อหลี่ฟ่าชื่อชื่อที่แปลว่าช่างแปลว่านักต่างๆนะคืออาชีพต่างๆ นั่นเองนะคะนี่คือช่างตัดผม ทีนี้ ตอนที่เราซื้อไปเนี่ยเราซื้ออยากจะตัดผมค่ะ ตัดผมนะคะ ให้เราใช้คำว่าหลี่ฟ่าหลี่ฟ่าคำนี้คำว่าตัดผม หรือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าเจียนโถฟ้าเจียนโถฟ้าก็คือตัดผมเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะค่ะ จากแต่ก่อนใช่ไหมคะที่เราซื้อบอกนะคะว่าเราซื้อเนี่ยผมยาวมากถ้าผมยาวนะคะในภาษาจีนกลางค่ะ เราจะใช้คำว่าฉางโถฟ้าฉางโถฟ้าที่แปลว่ายาวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมสั้นเหมือนเราซื้อตอนนี้นะคะ ผมสั้นนะคะ ให้เราเปลี่ยนคำค่ะ เป็นคำว่าต่วนโถฟ้าต่วนโถฟ้า ทีนี้ตอนที่เราไปที่ร้านทำผมใช่ไหมคะ นอกจากที่จะไปตัดผมแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไปดัดผมค่ะไอ้มันหยิกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนชอบผมหยิกๆเป็นลอนๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปดัดผมนะคะ เราจะใช้คำว่า ทางฝ้า ทางฝ้าคำนี้คำว่าดัดผม หรือบางคนอยากจะไปย้อมสีผมทำให้สีผมมันเปลี่ยนสีไปสวยงามแปลกตานั่นเองนะคะ ถ้าไปย้อมผมค่ะย้อมผมนะคะ ให้เราใช้คำว่าหลานฝ้า หลานฟา นอกจากนี้ใช่ไหมคะ นอกจากที่เราจะไปแบบตัดผมและเปลี่ยนสีผมและบางคนอยากจะยืดผมให้มันตรงผมเขาอาจจะอยากศกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยากจะยืดผมให้ตรงสวยงามนั่นเองนะคะภาษาจีนกลางนะคะให้เราใช้คำว่า ลาจือ ลาจือจือที่แปลว่าตรงนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะ ตัดผมเราก็บอกช่างเลยค่ะ我要剪头发แบบนี้ก็ได้我要理发แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ วันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ